อาหารเหมือนเราว่าเขาไม่มีเวลาเลี้ยงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ยี่ฟ้าตัวนี้ เขาก็เลยซื้ออาหารให้นะอะไรนี้ไม่ใช่เขาทิ้งนั่นหรอก เพราะว่าไม่มีเวลาไปเลี้ยง
เฮ้ยชาขาวอย่าไปเข้าไปข้างในชาขาว
ไอ้พวกนั้นมีมีบุญแป๊บเดียวนะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ชาขาว
มาสวยๆไปอยู่ที่นั่นก็โปรหมดแล้ว
แล้ว
เสียดาย
ข้าวมีตั้งหลายกองมันยังจะมาแย่งกันอยู่ แยกไปลูกไปข้าวเยอะแยะนี่นี่
นั่นแหละนิสัยพวกมันแหละไม่งั้นไม่ใช่หมา
ไอ้นี้ก็ทำไมอ่ะจะกินแขนแล้วเหรอหืมหืม
ก็โอวันเจนมา ชาขาวมานี่มาชาขาว ชาขาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชาขาวเอ้ยโอเจนลงมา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  แม่ปล่อยเลยนะ คือ เอาได้ค่ะ น้องฟ้า เออรู้แล้วจะเล่นกับน้องใช่ไหมแม่ปล่อยแล้ว เล่นกับน้องให้ดีๆนะอย่าอย่าแกล้งน้องนะลูกนะ แล้วก็ไปทำอะไรอย่าทำอะไรน้องนะ ดูแลเด็กๆด้วยนะ ดูแลให้ดีๆอย่ากัดน้องถ้ากัดน้องนะแม่จะตบให้เยี่ยมเลยนะ เข้าใจไหมนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ชาขาวมานี่ลูกชาขาวเอ้ย ชาขาวไปทำไมตรงนั้นอ่ะ ตั้งแต่อยู่นี่พวกนี้มันอ้วนจ้ำม่ำเลยนะพี่นะ
น้องตาเดียว
พี่ไร ไอ้พวกไอ้ไอ้ชาสารพัดชานี่อ้วนจ้ำม่ำคมผิดเลย คมคม เลย คมผิดเลยเธอเรือหนัก เออ
อืม
ตาฝรั่งคนแน่น ไอ้เจ้าหลงไม่รู้พ่อยังไม่ ที่หายไปไหน อ้วนปุ๊บเลยก็สามพี่น้องดูไว้ไล่ใหญ่นั่นนะไอ้เจ้าหลงน่าจะทำมานานคนนั้น เจ้าหลง
แล้วก็ยาวกว่าจะจบสักเรื่องคุณคนลืมไปเลย ลืมไปเลย
เจ้าหลง น้องฟ้าดูรถพาฝรั่งอยู่ไหนดูสิ ไปดูน้องหน่อย น้องหายไปไหนแล้วนี่ มาแล้ว อ๋อ ดูน้องดีนะ ไอ้เจ้าฝรั่ง